สวัสดีทุกคนนะครับ พี่อั๋นภูนาถคุณพลินนะครับ วันนี้มาบริจาคเลือด หรือว่ามาบริจาคโลหิตอยู่ที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะครับ ก็ด้วยความตั้งใจเลยครับ จริงๆเป็นคนกลัวเข็มนะ แต่ขนาดกลัวเข็มยังมาเลย เพราะรู้ว่าตอนนี้สามารถพูดได้ว่าเราอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับของความต้องการเลือดทุกหมู่เลยนะครับ เนื่องจากว่าก็อย่างที่เราทราบกันนะฮะโดยปกติแล้วโดยมาตรฐานในช่วงเวลานี้เลือดก็ไม่พออยู่แล้ว ถ้าพูดกันตรงๆเลือดไม่เคยพออยู่แล้วด้วย และโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เรา work from home กันอยู่บ้านเยอะกัน แล้วเราก็มีความระมัดระวัง ซึ่งจริงเป็นเรื่องที่ดี แต่พอเราระวังก็ทำให้คนมาบริจาคเลือดน้อยลง หรือแม้แต่เขาออกไป รับบริจาคเลือดตามหน่วยงานตามออฟฟิศตามสำนักงานหรือหน่วยงานต่างๆ ได้น้อยลงขึ้นไปอีกนะครับ ก็เลยทำให้เลือดเนี่ยน้อยลงมากจนน่าตกใจอยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วงเลย เลยอยากเชิญชวนทุกคนให้ตั้งใจออกมานะครับ คือระวังถูกต้องแล้วมาก็มาด้วยความระวังเต็มรูปแบบครับ แล้วก็บางคนบอกโอ๊ยมาโรงพยาบาลน่ากลัวหรือเปล่าผมว่าโรงพยาบาลต้องเป็นสถานที่ที่สะอาดที่สุดจริง ๆนะครับ แล้วเขาก็แยกไว้เป็นสัดเป็นส่วนเลย ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วชวนกันมา หรือถ้ารู้สึกว่าการชวนกันมามัน มาคนเดียวสบายใจกว่า เอางั้นมาคนเดียว แต่เป็นอันว่าใครก็ตามเห็นข้อความนี้ช่วยกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางที่เราสามารถช่วยกันได้ ไม่ได้แปลว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิดต้องการนะครับ แต่ว่าในทุกๆความต้องการที่เกิดขึ้น โรคอื่น ๆ ที่เป็นโรคประจำตัว หรือเกิดมาพร้อมกับความจำเป็นที่ต้องรับการใช้เลือดหรือโลหิตเป็นประจำมีอยู่เยอะแยะมากมาย และบุคคลเหล่านั้นยังอยู่เราต้องใช้ชีวิตต่อไป ถ้าเราพร้อมและสามารถบริจาคกันได้ อย่าลืมมากันนะครับสำหรับวิธีการสถานที่วันเวลา เดี๋ยวให้คุณหมอเมสันบอกรายละเอียดครับ
ก็ถ้าผู้ใดที่สนใจนะครับที่บริจาคเลือดนะครับ ก็ติดต่อธนาคารเลือดของวชิรพยาบาลได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 02 244 3127ถึง8นะครับ เรารับบริจาคทุกวันราชการนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา8ถึง16นาฬิกานะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือท่านที่เป็นเจ้าของกิจการห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีพนักงานอยู่เยอะๆนะครับ ถ้าเกิดพนักงานของท่านเนี่ย ยินดีจะบริจาคเลือดถึงสัก 50 คนขึ้นไป จริง ๆ แล้วช่วงนี้เราลดเหลือ 30 คนแล้วก็เราก็ออกไปนอกสถานที่แล้วนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทางเบอร์ที่ 02 244 3127ถึง8นะครับ เราจะส่งหน่วยรับบริจาคเคลื่อนที่ออกไปรับบริจาคเลือดนอกสถานที่ได้เลยครับ